สวัสดีครับ ชาวราศีธนูหรือราศี Sagittarius ทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่channel ดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปของชาวราศีธนูหรือ Sagittarius นะครับทั้งคนที่ยังโสดแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วนะรอบประจำเดือน November หรือเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับขอต้อนรับชาวราศีธนูหรือ Sagittarius และชาวทั้ง สิบเอ็ด ราศีที่เหลือ เอฟ ซี ทุกๆท่านแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้นะครับเข้าสู่เดือน November นะครับหรือว่าเดือนพฤศจิกายนแล้วนะแล้วก็เป็นเดือนที่ สิบเอ็ด ของปีแล้วด้วยนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเดือนนะครับซึ่งจะเข้าปลายปีแล้วนะพอเข้าเดือนธันวาก็จะเข้าสู่เทศกาลของ Happy New Year หรือว่าเทศกาลปีใหม่กันแล้วนะครับเป็นยังไงครับชาวราศีธนูนะทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณตั้งแต่ต้นปียันมาถึงเดือนพฤศจิกาเนี่ยหรือเดือน November เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาในสคริปต์ใต้ล่างของ YouTube ใน Tarot Man บ้างแล้วกันนะครับนะผมก็จะได้รับรู้และขอบคุณสำหรับทุกๆคำคอมเมนต์ที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็น Pick a Deck นะครับหรือความรักความสัมพันธ์ของ สิบสอง ราศีรอบประจำเดือนนะครับหรือแม้กระทั่ง Random ก็แล้วแต่นะครับก็อ่านทุกๆคำคอมเมนต์ทุกๆท่านแล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่ติชมกันมานะยังไงก็ เล่าสถานการณ์ความรักของคุณบ้างนะครับทั้งคนโสดแล้วก็มีคู่อยู่แล้วนะชาวราศี Sagittarius หรือธนูนะครับอ่ะแน่นอนนะครับว่าเดือนนี้ Tarot Man ก็ได้นำเสนอนะ ไพ่ทาโร่และไพ่ Oracle อย่างละสำรับเช่นเคยหรืออย่างละชุดเช่นเคยนะครับวันนี้เดือนนี้เสนอ Radiant Ways Spirit Tarot นะครับซึ่งสำหรับนี้ก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันในกล่องสีเหลืองนะครับแล้วก็ White Light Oracle หรือว่าชีวิตในชีวิตในด้านขาวหรือว่าพลังงานด้านบวกนะดังนั้นเนี่ยไพ่ทาโร่นะครับ Radiant Ways Spirit แล้วก็ White Light Oracle เนี่ยนะครับจะมา reading แล้วก็ clarify ให้กับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูหรือราศี Sagittarius ทั้งคนที่ยังโสดแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วรอบประจำเดือน November หรือว่าเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือ สองพันยี่สิบ นะครับแต่ก่อนอื่นขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับ Tarot Man ด้วยนะโดยเฉพาะท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้นะครับถ้าเราเจอกันครั้งแรกก็ฝากกดติดตามด้วยถ้าคุณถูกใจนะแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆคุณดูด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกๆท่านอยู่แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนคนที่เกิดราศีธนูหรือราศี Sagittarius ดูด้วยว่าในเดือนนี้เป็นยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับเพราะว่าจะเป็นกำลังใจให้กับ Tarot Man มากๆในการที่จะผลิตคลิปที่มีคุณภาพต่อไปไม่ว่าจะเป็น Random Pick a Deck หรือว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวทั้งสิบสองราศีรอบประจำเดือนทุกๆเดือนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะเอาคนโสดชาวราศีธนูก่อนนะครับณเดือนนี้ถ้าคุณยังโสดอยู่นะครับไม่มีคนรักหรือไม่ได้คบใครอะไรเดี๋ยวเราให้พลังของอานุภาพของ Radiant Ways นะครับ Spirit นั้นในการ reading ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธนูหรือ Sagittarius คนที่ยังโสดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะพลังงานสามใบขอให้คุณนึกถึงตัวเองนะครับเดี๋ยวเราจะเลือกพลังงานสามใบจาก Radiant Ways Spirit ให้คุณนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดือนนี้นะครับชาวราศีธนูหรือ Sagittarius คนที่ยังโสดอยู่ในรอบเดือนพฤศจิกายนหรือเดือน November เนี่ยความรักของคุณจะได้เจอเจอใครไหมมีอะไรหรือเปล่านะครับหรือว่าจะมีเรื่องอื่นที่โดดเด่นเข้ามาในรอบเดือนนี้นะพลังงานเลือกสามใบเหมือนเคยนะครับอ่ะ ขอเลือกใบที่สองนะครับ ตั้งใจอธิษฐานจิตนะครับ พลังงานใบที่สามนะครับ เดี๋ยวดูนะครับก็ขอให้ชาวราศีธนูหรือ Sagittarius คนที่ยังโสดโชคดีนะในเดือนนี้ขอให้คุณมีใครเข้ามานะครับแล้วก็ขอให้ความรักของคุณนั้นประสบความสำเร็จด้วยนะเดี๋ยวเราดูก่อนว่าพลังงานสามใบขึ้นอะไรมา Radiant Way Spirit ใบแรกที่ขึ้นขึ้นเลยหกถ้วยครับ Six of Cup มาเป็นไพ่สวยๆเลยนะฮะ อันนี้มันบ่งบอกถึงคนรักที่อายุน้อยกว่านะหรือว่าเป็นคนเก่าที่คุณเพิ่งเลิกลากันไปหรือเลิกลากันมานานแล้วเนี่ยอิทธิพลของไพ่ Six of Cup หรือไพ่หกถ้วยนะครับอยากจะบอกกับชาวราศีธนูหรือว่า Sagittarius คนที่ยังโสดว่าคุณมีเกณฑ์นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยอาจจะได้รับการติดต่อจากคนรักเก่าๆนะหรือว่าคุณอาจจะได้เจอเจอใครนะครับที่คุณค่อนข้างจะถูกใจนะครับเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณคุณอาจจะเจอเขาในโลกออนไลน์หรือว่าไปเจอกันโดยบังเอิญยังไงก็แล้วแต่นะครับหรือว่าเหตุการณ์มันจะพาไปนะมันทำให้หัวใจของคุณนั้นกระชุ่มกระชวยอีกครั้ง ไพ่หกถ้วยบ่งบอกถึงความสัมพันธ์เก่าๆนะครับหรือความสัมพันธ์ที่มันเคยมีประเด็นหรือมีปัญหากันมาเนี่ยในรอบของประมาณครึ่งเดือนหลังเนี่ยคุณมีเกณฑ์ในการที่จะปรับแล้วก็จะเคลียร์แล้วก็ทำความเข้าใจในเรื่องของความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันและอาจจะนำพานะครับในเรื่องความสัมพันธ์ไปสู่ในทิศทางของการกลับมาคืนดีแล้วก็สานต่อในเรื่องของ relationship หรือว่าความสัมพันธ์กันได้ หรือคุณอาจจะได้เจอเจอใครที่เป็นคนที่น่ารักนะครับมีโปรไฟล์ดีหรือคุณค่อนข้างจะมีความรู้สึกค่อนข้างชอบเขาเอ็นดูเขาอะไรประมาณนี้ก็ได้นะจะมีการก่อตัวนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกิดใหม่ในทิศทางที่ดีขึ้นนะดังนั้นเป็นไปได้ว่าชาวราศีธนูหรือ Sagittarius คนที่ยังโสดเนี่ยคุณมีเจมีเกณฑ์ในการได้เจอคนเก่าหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าคุณประมาณนี้นะครับซึ่งก็ต้องดูต่อไปว่าพลังงานของไพ่สองใบต่อไปจะเป็นอะไรนะขอให้คุณขึ้นไพ่ดีๆขึ้นมา Queen of Swords นะครับเป็นไพ่ราชินีดาบนะครับโอเคแต่อาจจะมีปัญหากันในเรื่องของเกี่ยวกับทัศนคติที่มันไม่ตรงกันบ้างนะครับแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ชัดเจนหรือยังไงก็แล้วแต่ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องอาศัยเวลาในการที่คุณจะต้องรู้จักศึกษาอุปนิสัยซึ่งกันและกันแล้วก็การคบหาดูใจกันนะครับ และโดยเฉพาะเนี่ยตัวของคุณเองเนี่ยไม่ควรจะเป็นเจ้าขับเจ้าของในเรื่องของความสัมพันธ์ในครั้งนี้จนมากเกินไปคุณควรใช้เวลาใช้ความใจเย็นนะครับแล้วค่อยๆศึกษาดูใจกันไปนะผมว่าจะดีกว่านะครับดังนั้นในเดือนนี้ไม่ว่าคุณจะเจอเจอคนรักเก่าหรือว่าคุณจะเจอเจอคนใหม่ที่อายุน้อยกว่าคุณยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้คุณใช้ความใจเย็นแล้วก็ใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆคุณไม่ควร control ในเรื่องความสัมพันธ์ปล่อยให้ความสัมพันธ์เป็นในทิศทางที่มันเป็นความเป็น natural หรือความเป็นธรรมชาติจะดีกว่านะครับและอีกนัยหนึ่งนะครับคุณอาจจะได้พบปะ สำหรับท่านสุภาพบุรุษนะคุณอาจจะได้พบปะผู้หญิงที่มีลักษณะว่า เอ่อเป็นคนค่อนข้างแข็งๆนิดนึงนะครับอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยหวานเป็นคนค่อนข้างจะจริงจังกับชีวิตนะเธอเป็นผู้หญิงจริงนะครับเขาเรียกว่าเป็นคนทำจริงเป็นคนรักจริงอะไรประมาณนี้ด้วยคุณอาจจะเจอเจอบุคคลที่ซีเรียสนะครับซึ่งคนคนนี้อาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าหรือเป็นคนอายุมากกว่าคุณก็ได้แต่ก็อาจจะเคยเคยผ่านนะครับในเรื่องของการมีคู่ครองหรือการมีครอบครัวมาแล้วหรืออาจจะอกหักมาแล้วอะไรประมาณนี้นะคุณอาจจะไปเจอนะครับสำหรับท่านสุภาพบุรุษของชาวราศีธนูผู้ที่ยังโสดอยู่นะดังนั้นมันก็ทำให้คุณต้องคิดมากอยู่พอสมควรว่าคุณจะออชอบคนนี้ไหมหรือคุณจะจริงจังกับความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเขาหรือว่าคุณนั้นเปิดใจในการที่จะยอมรับในเรื่องความสัมพันธ์ให้เธอเข้ามาในชีวิตคุณหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเป็นท่านหญิงก็ไม่เป็นอะไรนะครับเดี๋ยวดูพลังงานไปที่สาม Queen of Pentacles นะครับราชินีเหรียญอันนี้ค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับกับท่านผู้ชายราศีธนูนะดังนั้นสุภาพบุรุษราศีธนูนะครับคุณมีเกณฑ์ได้เจอบุคคลที่อาจจะมีโปรไฟล์ดีฐานะการเงินดีกว่าคุณฐานะการงานดีกว่าดีกว่าคุณนะครับถึงแม้ว่าอายุของเธอนั้นจะน้อยกว่าก็ตามนะ นะครับหรือว่าจะมากกว่าคุณก็แล้วแต่แต่ความคิดของเธอนั้นเนี่ยค่อนข้างมีความเป็นผู้ใหญ่แต่ถ้าเป็นท่านสุภาพสตรีได้เจอนะครับก็จะเจอผู้ชายที่ค่อนข้างมีระเบียบนิดหนึ่งและอาจจะเป็นคนที่ติดแม่หรือว่ารักคุณแม่มากประมาณนี้นะ ถ้าโดยรวมนะครับในความสัมพันธ์ขึ้น Six of Cups หกถ้วย Queen of Swords ราชินีดาบและ Queen of Pentacles นะครับก็คือราชินีเหรียญไปในทิศทางในความสัมพันธ์ค่อนข้างดีครับดังนั้นอาจจะต้องใช้เวลาในการที่ศึกษาดูใจกันไปนะครับแน่นอนว่าในเดือนนี้ชาวราศีธนูหรือ Sagittarius คนที่ยังโสดคุณมีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจมากและก็มีเกณฑ์ในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีนะครับถึงแม้มันอาจจะไม่ได้รวดเร็วอย่างที่คุณคิดเอาไว้แต่วันเวลานั้นก็เป็นเรื่องสำคัญที่สำคัญคุณควรจะให้เกียรติคนที่คุณเข้ามาชอบในเดือนนี้ด้วยนะครับไม่ควรจะผลีผลามทำอะไรที่มันเกินเลยหรือเลยเถิดเกินไปควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับคุณควรจะให้เกียรติตัวเองคุณควรจะให้เกียรติเธอหรือว่าเขากับคนที่คุณรักในรอบเดือนนี้นะเขาเรียกว่าเป็นตัวของตัวเองให้มากแล้วก็ใช้ความจริงใจนะครับผนวกกับความไม่โกหกซึ่งกันและกันนะครับไม่มีการใส่หน้ากากหรือว่ามีการสร้างภาพในความรักครั้งนี้มันสามารถที่จะ มีการเริ่มต้นไปในทิศทางที่ดีได้เพราะว่าดูเหมือนกับว่าเขาเองเขาก็มีเกณฑ์ที่เขาจะชอบคุณค่อนข้างสูงนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าความเป็นตัวตนของตัวคุณเองก็ดีหรือว่าตัวคุณเองนั้นเป็นคนตรงไปตรงมาหรือมีความจริงใจนะครับเพราะว่าบุคคลพวกนี้ที่คุณจะเจอในรอบเดือนนี้จะเป็นคนค่อนข้างตัดสินใจกับใครเนี่ยตัดสินใจด้วยเรื่องความจริงใจการเข้ากันได้การเปิดใจนะครับการไม่สร้างภาพการไม่โกหกนะครับเพราะว่าคนพวกนี้เนี่ยที่คุณจะเจอรอบเดือนนี้เกลียดคนโกหกมากหรือเกลียดคนที่ไม่ค่อยจริงใจ ดังนั้นคุณต้องถามตัวเองว่าคุณพร้อมกับในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งใหม่นี้หรือเปล่านะครับสำหรับชาวราศีธนูนะ และอีกประเด็นหนึ่งชาวราศีธนูบางท่านนะครับคนโสดที่ไม่ต้องการในเรื่องของความรักเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้เจอเจอญาติเก่าๆที่ไม่ได้เจอเจอกันนานๆเพื่อนเก่าๆที่คุณไม่ได้เจอกันนานๆซึ่งอาจจะเป็นท่านหญิงนะครับก็อาจจะได้เจอเจอกันนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ในการที่มาพูดคุยนะครับแล้วก็มีการปฏิความสัมพันธ์กันต่อเนื่องและที่สำคัญเนี่ยคุณอาจจะมีเกณฑ์ในการได้เงินหรือว่าสำเร็จในเรื่องธุรกิจหรือการเงินที่คุณคาดหวังไว้ด้วยนะโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงวันที่สามสิบนะครับของเดือน November หรือเดือนพฤศจิกายนนี้นะ อันนี้สำหรับใครที่ไม่ต้องการความรักนะครับ ที่ไม่ได้ไขว่หาในเรื่องความรัก คุณมีเกณฑ์ที่คุณสำเร็จในเรื่องของการเงิน แต่ถ้าใครไขว่คว้าในเรื่องความรักหรืออยากจะเจอใครสักคนในเดือนนี้ คุณมีเกณฑ์ได้เจอ แต่ว่านิสัยอย่างที่ผมบอกไปเมื่อขั้นต้นแล้วนะครับว่าเขาหรือเธอที่คุณเจอเนี่ยในรอบเดือนนี้จะเป็นคนที่นิสัยแบบนี้นะ ยังไงก็ยังถือว่าไปกันได้อยู่นะครับ แต่ว่าความสัมพันธ์อาจจะดูไม่หวือหวานะ เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้เวลาในการคบหาดูใจกัน ดังนั้นถือว่าเป็นโอกาสดีของคนโสดที่คุณจะได้รู้จักเขาหรือเธอให้มากกว่านี้นะครับ คราวนี้เรามาดูในไพ่ของ White Light Oracle บ้างนะครับ ว่าจะ clarify นะ อะไรให้กับชาวราศีธนูหรือ Sagittarius คนที่ยังโสดในรอบเดือน November หรือเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบ หรือ สองพันห้าร้อยสิบสาม นี้นะครับ เดี๋ยว Tarot Man เปิดให้หนึ่งใบ อ่านนะครับ ไพ่ขึ้นมาเป็นนะครับ Magnetes นะครับ of Eros นะครับ Magnetes of Eros นะครับ บ่งบอกถึงพลังงานแรงดึงดูดของเทพเจ้า Eros นะครับนะ Magnetes of Eros ดังนั้นเป็นไปได้นะครับว่าคุณจะได้เจอเจอใครที่คุณรู้สึกค่อนข้างจะมีความสนใจ ตัวในตัวเขาหรือในตัวเธอค่อนข้างมากนะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ของเอ่อพลังงานแรงดึงดูด Magnetes นะครับ of the Eros Eros ก็คือเทพเจ้า Eros นะครับ เทพเจ้า Eros นั้นมีความแข็งแกร่ง มีความตัดสินใจเด็ดเดี่ยว แล้วอาจจะเป็นเทพเจ้าของสงครามด้วยนะครับ หรือเป็นเทพเจ้าของเอ่ออันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะเป็นเทพเจ้าของในเรื่องของเอ่ออารมณ์ความรู้สึกด้วยประมาณนี้นะครับ แต่เขาบอกว่า Magnetes of Eros ขึ้นมาเนี่ย มันหมายความว่าพลังงานแรงดึงดูดระหว่างคุณกับเขาจะค่อนข้างโคกัน คือคุณสองคนนั้นมีโอกาสที่จะสนใจหรือว่ามีแรงดึงดูดกันต่อเอ่อกันและกันเนี่ยค่อนข้างจะสูงมาก ดังนั้นเป็นไปได้นะครับว่าไฟรักของคุณจะมีการคลุกรุ่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วมันก็มีทิศทางในทิศทางที่เป็นไปได้ ในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของ relationship หรือความสัมพันธ์ด้วยนะครับ แน่นอนนะครับว่าเป็นการจุดประกายของคุณให้กับเดือนหนึ่งนะ เดือนนี้คุณจะมีความรู้สึกหัวใจคุณนั้น ตื่นเต้นเต้นไม่เป็นจังหวะนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกค่อนข้างจะสนใจคนที่คุณเจอในเดือนนี้ด้วย และเขาที่เจอคุณในเดือนนี้ก็มีความสนใจไม่แพ้กับที่คุณสนใจเขาเลยนะครับ แต่ที่เหลือต้องอาศัยเวลานะ และอาศัยในความจริงใจในการคบหาดูใจกันไปเรื่อยๆ อย่าไปคาดหวังกันในเรื่องความรักเยอะครับ ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติ และทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะนำพาพลังงานดีๆ มาสู่คุณกับเขานะ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณตัวคุณเองนั้นมีความจริงใจพอ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นในทิศทางที่ดีนะครับ ยังไงทาโร่แมนขอเป็นกำลังใจและเอาใจช่วยขอให้คุณเจอคนที่ดีและคนที่ใช่นะ และขอให้เพลาๆในเรื่องไฟของตัวเองหรือแรงปรารถนาของตัวเองนิดนึง เพราะว่าในเดือนนี้ชาวราศีธนูหรือ Sagittarius คนที่ยังโสดเนี่ยคุณจะมีแรงปรารถนาในเรื่องของความรักเยอะมาก เปรียบเสมือน Magnetes of Eros นะครับหรือเทพเจ้า Eros นั่นเองนะ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันต่อนะครับ ก็จะเป็นความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่อยู่แล้วบ้างสำหรับชาวราศีธนูหรือ Sagittarius นะไม่ว่าคุณจะแต่งงานกันไม่แต่งงานก็ดีคบกันแบบไปไปมามาสถานะชัดเจนไม่ชัดเจนนะครับ ให้นึกถึงนะคนเอ่อนึกถึงหน้าคนรักคุณนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่ The Radiant Ways นะครับ Spirit จะ reading อะไรให้กับชาวราศี Sagittarius หรือธนูคนที่มีคู่อยู่แล้วบ้าง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนึกถึงหน้าคนรักของคุณนะครับ ขอให้ความรักความสัมพันธ์นะครับ พลังงานออกมา สาม ใบดีๆนะครับสำหรับชาวราศีธนูหรือ Sagittarius ที่รักกันมานะครับ ไม่ว่าจะเพิ่งคบหรือคบกันมายาวนานแล้วก็ดีนะ พลังงาน สาม ใบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีปัญหาอะไรกันไหมในความสัมพันธ์ในรอบเดือนนี้นะครับ ใครที่มีประเด็นมีปัญหากันโกรธกันไป เรามาดูกันว่าเดือนนี้มีเกณฑ์ในการได้กลับมาคืนดีกันหรือเปล่านะ เราได้ สาม ใบแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะชาวราศีธนูคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ Sagittarius คนที่มีคู่อยู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ใบแรกพลังงานใบแรกของ Radiant Ways นะครับ Spirit ก็คือขึ้น ราชินีพระจันทร์นะครับ High Priestess ขึ้นมาเลย โอเค ระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะครับ ความมโนความคิดมากนะ เพราะว่าในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้า ของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันเป็นไปได้ว่าอารมณ์ของคุณค่อนข้างจะแปรปรวน หรือว่าคุณเองนั้นอาจจะมีประเด็นนะครับ หรือมีเรื่องในการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักของคุณ บางครั้งเรื่องมันไม่เป็นเรื่องนะ บางครั้งเมื่อเรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ยคุณอย่าสร้างเรื่องให้รักเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ นะครับ ดังนั้นคุณต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์นิดนึง เพราะว่าเป็นไปได้สูงนะครับว่าชาวราศีธนูว่าแฟนของคุณหรือคนรักของคุณเนี่ยอาจจะมีอะไรปิดบังคุณก็ได้ หรืออาจจะมีเกณฑ์ในการเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณมากนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะมีเหตุผลของตัวมันเอง ดังนั้นขอให้คุณสอบถามคนรักของคุณให้ดีก่อน นะว่าคนรักของคุณเป็นอะไรหรือเปล่า หรือว่ามีเรื่องทุกข์เรื่องอะไรไหมหรือมีเหตุอะไรหรือเปล่านะครับ ดังนั้นคุณจะรู้สึกค่อนข้างจะ อารมณ์ติดๆกับแฟนคุณนิดหนึ่งนะ ดังนั้นคุณระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะครับ แต่ความสัมพันธ์เนี่ยเท่าที่ผมดูแล้วลึกๆ คุณสองคนก็ยังมีความผูกพันยังรักกันอยู่ คู่ที่เป็นประเด็นกันนะครับ ถ้าดูเหมือนกับว่าในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้านะ หรือว่าโกรธกันไปก็แล้วแต่นะ อาจจะยังมีเกณฑ์ในการที่ไม่ได้มาหากัน หรือว่ามีเกณฑ์ในการที่ยังติดต่อกันบ้าง on on off off กันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานใบที่สอง พลังงานใบที่สองคือ Seven of Pentacles นะครับ หรือไพ่เจ็ดเหรียญนั่นเองนะ คุณอาจจะมีการพิจารณาในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้นะครับ ว่ามันควรจะไปในทิศทางไหน มันจะควรไปต่อดี หรือว่ามันจะควรจะจบลงแค่นี้ หรือว่าคุณต้องการจะค้นหาอะไรในตัวของคนรักของคุณมากขึ้น นะว่าคนรักของคุณนั้นแอบซ่อนอะไรไว้หรือเปล่า หรือมี secret หรือมีความลับอะไรกับคุณไหมนะครับ ดังนั้นคุณค่อนข้างจะพิจารณาในเรื่องของความสัมพันธ์ นะดังนั้นมันก็ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับมีความหงุดหงิดหัวจิตหัวใจนะครับ แล้วก็คำตอบที่คุณได้เนี่ยคุณอาจจะยังไม่ได้รับคำตอบจากคนรักของคุณหรือคนรักของคุณพูดไปแล้ว แต่คุณเองกันนั้นก็ยังไม่เชื่อใจคนรักของคุณอยู่ดีนะ พลังงานใบที่สามนะครับขึ้น Three of Pentacles ครับเป็นไพ่สามเหรียญอ่ะแน่นอนว่าคุณเป็นหุ้นส่วนชีวิตซึ่งกันและกันอยู่แล้ว ยังไงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับถ้าทาโร่แมนดูแล้วในเดือนนี้มันอาจจะเป็นเดือนที่คุณสองคนอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้ซึ่งกันและกันนะครับ เป็นไปได้ว่าคนรักของคุณนั้นอาจจะติดภารกิจการงาน หรือติดอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขานั้นกำลังทำอยู่นะครับ เลยละเลยในเรื่องของความสนใจระหว่างคุณกับเขา ดังนั้นถ้าเกิดเป็นคู่ที่เป็น long distance นะครับ หรือว่าเป็นคู่ที่ห่างกันอยู่แล้วเนี่ย คือคบกันแบบไปๆมาๆนะครับ ในรอบของเดือนพฤศจิกายนคุณอาจจะเจอกันน้อยลง หรือว่าเจอกันนานหน่อยนะครับ อย่างเช่น คุณเคยเจอกันอาทิตย์ละครั้ง กลับกลายว่าเป็นสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ มันเลยทำให้คุณรู้สึกของความว่าหงุดหงิดได้ แต่ผมอยากให้คุณเชื่อใจคนรักของคุณนะครับ เพราะว่าคนรักของคุณนั้นยังคงมั่นคงแล้วก็รักคุณอยู่นะแต่ถ้าเกิดคุณมีอะไรที่คุณไม่สบายใจหรืออยากจะเคลียร์กับคนรักของคุณนะครับ ก็ขอให้คุณพูดจากัน ฟังเหตุฟังผลซึ่งกันและกันนะ ผมเชื่อเหลือเกินว่าคนรักของคุณนั้น มีเหตุผลในการที่จะตอบคุณแน่นอนว่าทำไมเขาถึงทำพฤติกรรมกับคุณแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความห่างเหิน ความโรแมนติกที่มันน้อยลงนะครับ เพราะว่าดูแล้วในเดือนนี้เนื่องจากอิทธิพลของไพ่ราชินีพระจันทร์นะครับ The High Priestess Seven Pentacles เจ็ดเหรียญแล้วก็ Three Pentacles สามเหรียญเนี่ยมันบ่งบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะยุ่งในเรื่องงาน ยุ่งเรื่องการทำมาหากินการหาเงิน หรือแม้กระทั่งตัวของเขาเองด้วยนะครับดังนั้นเป็นไปได้ก็ขอให้คุณนั้นมีความเข้าอกเข้าใจกันนะ และที่สำคัญผมอยากให้คุณรู้ไว้เลยว่า ไม่มีประเด็นในเรื่องของมือที่ สาม มันเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะคิดมากไปเองนะครับเป็นเพราะว่าคนรักของคุณอาจจะไม่เปิดเผยในเรื่องของเขาไปทำอะไรมา หรือว่าอะไรตรงนั้น ซึ่งเขาก็ไม่อยากจะเปิดเผยอะไรมากมาย เพราะว่าถ้าเกิดคุณรู้ไปแล้ว คุณอาจจะรู้สึกถึงความไม่สบายใจหรือไม่ถูกใจก็ได้ แต่ให้เชื่อมั่นนะครับว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาจะนอกใจคุณ หรือเป็นสิ่งที่เขาทำอะไรที่มันไม่เข้าท่า หรือว่าไร้สาระนะครับ หรือว่าทำให้ตัวคุณเองนั้นผิดหวังในตัวเขา ดังนั้นน่าจะเป็นในทิศทางของการทำมาหากินหรือการสร้างเงิน หรือว่าการที่เขาอยากจะเคลียร์ในเรื่องของหนี้สินหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ ก็ขอให้คุณเข้าใจตามนี้ตรงกันนะ ดังนั้นไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ผมบอกได้เลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยยังคงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอยู่ โดยเฉพาะคนที่แต่งงานกันและอยู่ด้วยกันมานานนะครับผมบอกว่าความสัมพันธ์ถ้าคุณมีความเข้าอกเข้าใจไม่เถียงกันนะครับ ก็จะมีสิ่งอะไรที่ดีๆเกิดขึ้น โดยเฉพาะหลังจากวันที่ สิบห้า ของเดือน November หรือพฤศจิกาถึง สามสิบ ไปแล้วเนี่ย คุณสองคนจะมีเวลาให้กันค่อนข้างเยอะ คุณสองคนมีเกณฑ์ในการตกลงที่อยากจะทำอะไรร่วมกันก็เป็นไปได้ หรือคิดวางแผนในการที่จะไปทริปหรือไปเที่ยวด้วยกันก็ได้นะครับ ดังนั้นขอให้คุณอดทนนิดนึงนะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้า อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนัก แต่ สิบหกถึงสามสิบ แล้วเชื่อเหลือเกินว่าคนรักเดี๋ยวเขาจะชดเชยให้คุณเองนะครับ ดังนั้นมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกันทำกิจกรรมร่วมกัน มีเวลาให้กันและกันมากขึ้นนะ ดังนั้นในเดือนนี้ถือว่าความรักยังคง strong อยู่นะครับ ดังนั้นคุณไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย เดือนนี้ขอให้คุณเป็นตัวของตัวเอง แล้วอย่าใช้อารมณ์เหวี่ยง หรือว่าใช้อารมณ์ที่อยู่เหนือเหตุผลนะครับ เพราะไม่นั้นมันอาจจะทำให้คุณเสียเวลาในการที่คุณจะต้องปะติดปะต่อในเรื่องของการสานความสัมพันธ์ครั้งใหม่ และอาจจะทำให้คนรักของคุณนั้นมองคุณไปอีกแง่หนึ่งในทิศทางที่ไม่ดีด้วย หลังจากที่เขาเคยมองคุณในแง่ดีที่ผ่านมา ดังนั้นควบคุมสติอารมณ์นิดนึงแล้วกันนะครับ อย่าใช้อารมณ์ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเกิดขึ้นในทิศทางที่ร้าย ใช้เหตุใช้ผลและมีความอดทนอดกลั้นให้มากนะฮะ ยังไงเดือนนี้คุณก็จะผ่านไปในทิศทางที่ไม่ดีได้ ดังนั้นถ้าดูโดยรวมแล้ว ถ้าคุณมีความเข้าอกเข้าใจกันแล้ว ผมว่าความสัมพันธ์ของคุณนั้นไปได้สวยครับ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันบ้าง ไม่หวานกันบ้าง ตรงนั้นคุณก็ต้องอารมณ์อร่วยแล้วก็ให้อภัยกันนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในไพ่ของ White Light Oracle กันนะครับ ดังนั้นถ้าเออลืมบอกไปว่าคนที่มีประเด็นต่อกัน หรือมีความสัมพันธ์ต่อกันที่มันแบบเลิกลากันไป หรืองอแง่งอนกันไปนะฮะ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ ของเดือน November คุณมีเกณฑ์จะกลับมาคืนดีกัน แล้วก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีการติดต่อเขาไปก่อนด้วยนะครับ และถึงในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาก็คงจะใจเย็นลงขึ้นเยอะ แล้วก็พร้อมที่จะพูดคุยกับคุณ แล้วก็พร้อมที่จะให้โอกาส แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน เพราะว่าความผูกพันของคุณทั้ง สองคนนั้นยังลึกซึ้งกันอยู่นะครับแล้วก็ยังมีโอกาสที่อยากจะให้อภัยกันอยู่ อาจจะเป็นเพราะว่าความดีที่คุณกระทำกับเขามา หรือเป็นความดีที่เขากระทำกับคุณมา ยังไงหนักนิดเบาหน่อยก็อย่าไปถือทิฐิมากนะครับ ถ้าคุณอยากติดต่อไปหลังวันที่ สิบห้า ไปแล้วถึงวันที่ สามสิบ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดี แต่ถ้าคุณคิดถึงเขามากหลังจากวันที่ สิบ ของเดือน November ก็ได้ครับ ถือว่าโอเคนะ คุณต้องดูในสถานการณ์ด้วยว่าคนรักของคุณนั้นมีอารมณ์ที่แรงเหวี่ยง หรือว่าเหตุการณ์นั้นมันเพิ่งเกิดขึ้นหรือมันเกิดขึ้นมานานแล้วนะดังนั้นคุณก็ต้องรู้จังหวะวิธีในการเข้าหานะครับ แล้วก็ช่วงเวลาในการเข้าหาเป็นเรื่องที่ดีที่สุด คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในไพ่ White Light Oracle กันบ้างนะครับ ว่าจะ clarify อะไรให้กับชาวราศี Sagittarius หรือราศีธนูคนที่มีคู่อยู่แล้ว รอบประจำเดือน November หรือว่าเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อ่านว่านะครับ Shaktipat of the Sea Horse นะครับ Shaktipat of the Sea Horse Shaktipat นั้นเป็นภาษาอะไรบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเกี่ยวกับซึ่งทาโร่แมนไปเปิดพจนานุกรมมันเกี่ยวกับในเรื่องของการทำพิธีนะ หรือว่าเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เป็นโลกของม้าน้ำนะฮะ Sea Horse ก็คือม้าน้ำนะครับ Sea Horse เนี่ยมีอุปนิสัยนะครับ หรือว่านิสัยค่อนข้างจะ เป็น ในเรื่องของความรักเนี่ยมันบ่งบอกถึงในเรื่องของครอบครัวการรักเดียวใจเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ Shaktipat of the Sea Horse นะครับดังนั้นมาบอกถึง โลกของ Sea Horse หรือว่าอาจจะเป็นพิธีกรรมในเรื่องศาสนา หรือว่าในเรื่องของความทิลัทเชื่อลัทธิความเชื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับม้าน้ำนะครับ ดังนั้นม้าน้ำเนี่ยจึงเป็นเครื่องรางหรือว่าจึงเป็นสิ่งในการตัวแทนของในความรักเดียวใจเดียว หรือการเป็นคู่นะฮะก็คือ Sea Horse นะครับที่มีสองตัวเป็นคู่เนี่ยบ่งบอกถึงความรักที่มันเป็นคู่เป็น soulmate กันยาวนาน ดังนั้นถ้าให้แปลนะครับ Shaktipat of the Sea Horse เนี่ยมันบ่งบอกว่า วิถีในความรักของคุณกับเขาเนี่ยจริงๆแล้วฟ้าดินมันได้กำหนดมาแล้วนะว่าคุณสองคนเป็น soulmate กันนะครับราศีธนูสัดส่วนมากเป็นหลักเลยนะคนที่มีคู่ถึงจะเลิกกันไปอะไรยังไงมีประเด็นมีปัญหาอะไรกันยังไงคุณก็จะกลับมาคืนดีกันนะครับตรงนี้อยากให้คุณรู้ไว้นะเพราะคุณสองคนนั้นเป็นคู่แท้หรือเป็น soulmate กันนั่นเอง และใครที่ไม่มีประเด็นหรือปัญหาความรักของคุณกับเขาก็จะมีเกณฑ์ในการพัฒนากันมากขึ้นเพราะว่าคุณสองคนนั้นได้รู้จักตัวตนซึ่งกันและกันมากขึ้นมีความอลุ่มอล่วยมีความยอมมีความเอ่อเขาเรียกว่าประนีประนอมนะครับหรือ compromising ในเรื่องของ relationship หรือว่า ความรักความสัมพันธ์ในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะว่าคุณสองคนอยากจะมีอนาคตที่ร่วมกันและมีจุดมุ่งหมายในเรื่องความรักในทิศทางเดียวกันนะครับดังนั้น Shaktipat of the Seahorse เนี่ยมันบ่งบอกว่าความรักของม้าน้ำเนี่ยมันเป็นในลักษณะของการรักเดียวใจเดียวนะครับหรือสามีภรรยาเดียวนะนะมันจะเวลาถ้าตายก็อาจจะตายด้วยกันหรือว่าถ้าเกิดตายไปข้างใดข้างหนึ่งอีกอีกตัวหนึ่งก็จะไม่ยอมมีคู่หรืออะไรประมาณนี้เท่าที่ผมรู้มานะครับดังนั้นคุณสองคนมีโอกาสนะครับที่จะเป็น soulmate ซึ่งกันและกันแล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณนั้นฟ้าดินหรือว่า destiny นะครับพลังจักรวาลมาได้กำหนดมาแล้วก็ขอให้คุณพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณที่มีอยู่ไปในทิศทางที่ดีขึ้นถึงแม้บางเดือนอาจจะมีความหวานบ้างไม่หวานบ้างนะครับมีอุปสรรคบ้างนั่นน่ะคือรสชาติของชีวิตหรือว่าเส้นทางของความรักนั่นเอง เขาเรียกว่า that's where love goes นะครับนะฮะทางทิศทางนั้นที่ความรักมันควรจะเป็น ดังนั้นมันก็ต้องมีความทุกข์บ้าง มีความกังวลใจบ้าง มีความสุข มีความรู้สึก stable หรือมีความมั่นคง มันมีหลากหลายอารมณ์นะครับ ดังนั้นขอให้คุณรู้ไว้แล้วกันว่าคุณเป็น soulmate ซึ่งกันและกัน ก็ขอให้คุณประคับประคองความสัมพันธ์ และก็อะลุ่มอล่วยในเรื่องความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะ Tarot Man ก็ขอเป็นกำลังใจช่วยและเอาใจช่วยให้กับชาวราศี Sagittarius หรือธนูคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่มีเป็นปัญหา แต่มันขึ้นอยู่กับอารมณ์ของตัวคุณเองนะว่าคุณอย่าคิดมากนะครับ มีอะไรก็ไปหากิจกรรมอะไรทำอย่างอื่นนะคุณจะได้ไม่เครียดเกินไปนะเพราะว่าในเดือนนี้อาจจะเป็นไปได้ชาวราศีธนูอาจจะรู้สึกว่าตัวเองว่างนะครับแต่คนรักของชาวราศีธนูอาจจะยุ่งในเรื่องของงาน หรือว่ายุ่งกับภารกิจอะไรต่างๆ นานา ดังนั้นก็ขอให้คุณเข้าใจความรักตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เข้าใจตามนั้นนะ ดังนั้นเดือนนี้มันน่าจะเป็นในทิศทางที่ดีขึ้น ขึ้นกับคุณว่าคุณจะแสดงไปในทิศทางที่ดีไหม ถ้าคุณแสดงไปในทิศทางที่ดีทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดี เพราะว่าคนรักของคุณหรือแฟนของคุณนั้นยังคงมั่นคงและรักคุณอยู่นะครับ เปรียบเสมือนนะครับ sea horse นะกันละกันนะก็คือเป็นม้าน้ำก็คือเป็นคู่กันก็คือจะเป็นคู่กันไปยาวนาน เพราะที่สำคัญคุณสองคนนั้นตัดสินใจในการเลือกซึ่งกันและกันแล้วนั่นเองนะครับ นั่นคือจุดสำคัญที่สุด นี่คือภาพการทำนายโดยรวมนะครับของชาวราศีธนูหรือราศี Sagittarius ทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้ว รอบประจำเดือน November หรือเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ หวังว่าคำทำนายตรงนี้คงจะเป็นเข็มทิศแนวทาง guideline ให้กับชาวราศีธนูนะ ทุกๆท่านทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ และแน่นอนว่าเป็นการอ่านแบบ general reading ดังนั้นคุณไม่ต้องไปอินอะไรมากมาย ดังนั้นอาจจะตรงก็ได้ไม่ตรงหรือว่าอาจจะไม่ตรงกับปัญหาที่คุณเผชิญอยู่ในณปัจจุบันนี้ แต่ถ้ามีคำทำนายบางส่วนหรือว่าตรงเยอะๆนะครับ เรามีพลังงานดึงดูดที่มันตรงกันกับไพ่นะฮะ คุณก็สามารถที่เอาไปปรับประยุกต์แก้ไขสถานการณ์ปัญหาความรักได้ เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่า guideline ของคุณในรอบเดือนนี้เป็นยังไงนะชาวราศีธนู ดังนั้นชาวราศีธนูท่านไหนนะครับและชาวทั้ง สิบเอ็ด ราศีที่เหลือท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ด้วยและ เอฟ ซี ทุกท่านยังสนใจในการที่อยากจะเข้ามาดูดวงนะครับมา เเข้ามาเคลียร์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคุณอาจจะมีความรู้สึกของการ confuse หรือสับสนไม่รู้จะตัดสินใจยังไง ก็สามารถโทรเข้ามาจองคิว หรือจะ add ไลน์เข้ามาจองคิว หรือว่าคุณจะพิมพ์ไปใน Facebook คำว่าดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man นะครับคุณก็จะเห็นกิจกรรมของ Tarot Man บางส่วนแล้วก็สามารถที่จะจองคิวเข้ามาได้ ผมยังมีคิวว่างๆให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านอยู่นะและโดยเฉพาะชาวราศีธนูและชาว สิบเอ็ด ราศีที่เหลือด้วยนะครับ ยังไงผมจะใช้ศาสตร์ในไพ่ทาโร่และ Oracle นั้นมา reading และ clarify ให้คุณจนคุณที่อาจจะต้องทึ่งกับความรู้สึกที่มันสามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์ความรักได้ ไม่เชื่อก็มาลองดูนะครับ ยังไงก็ add ไลน์จองคิวเข้ามาหรือโทรเข้ามาสอบถามจองคิวก็ได้นะ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยละกัน ยังไงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเคยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในรอบเดือน December ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบ กันแล้วนะซึ่งจะเข้าสู่เทศกาล Happy New Year หรือปีใหม่แล้วนะครับ ยังไงก็ขอให้ชาวราศีธนูนะครับจงมีความสุขในช่วงของประมาณ November แล้วก็ December ด้วยแล้วกันนะ แล้วเรามาดูกันว่าเดือน December ความรักความสัมพันธ์ของคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่ของชาวราศีธนูหรือ Sagittarius นั้นจะไปในทิศทางไหนต่อนะครับ ดังนั้นในการดูก็ดูแบบ general นะครับ เราก็มาลุ้นกันนะสำหรับเดือนนี้ก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆ Lucky in game Lucky in love นะครับ รักษาสุขภาพด้วย รักนะครับชาวราศีธนู สวัสดีครับ
เริ่มต้นด้วยความสวยงามเมื่อเธอเข้ามาในชีวิตฉัน ก็เปลี่ยนเป็นความรักและความผูกพัน มีฉันมีเธอ ก็คิดว่าเธอคือคนที่ใจ ใฝ่หา ที่รอมาแสนนาน ก็คิดว่าฉันคือคนที่เธอต้องการ เลยให้ไปทั้งใจ เพิ่งรู้ว่าฉันเองเข้าใจ ผิดคิดว่าเธอรักกันมากมาย แต่สุดท้ายเพิ่งรู้ตัวเองว่าไม่ใช่คนของใจ เป็นได้แค่คนข้างเวลา มาให้ความหวังกันทำไม ว่าไม่ใช่คนสำคัญเธอมีใครแล้วทำไมต้องเข้ามาทำร้ายกันมาให้ความรักความทรงจำและทำให้ฉันต้องช้ำใจ วันนี้ฉันขอเดินจากไป เหลือไว้แค่ความทรงจำ ถึงฉันจะรักเธอมากแค่ไหน แต่ฉัน คงอยู่ต่อไปไม่ไหว มาให้ความหวังกันทำไม เมื่อไม่ใช่คนสำคัญ เธอมีใครแล้วทำไมต้องเข้ามาทำร้ายกัน มาให้ความรักความทรงจำและทำให้ฉันต้องช้ำใจ วันนี้ฉันขอเดินจากไป มาให้ความหวังกันทำไม เมื่อไม่ใช่คนของใจ เธอมีใครแล้วทำไมต้องเข้ามาทำร้ายกัน มาให้ความรักความทรงจำและทำให้ฉันต้องช้ำใจ วันนี้ฉันขอเดินจากไปให้มันเหลือไว้แค่ความทรงจำ